สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พามากรีดยางครับผม กรีดจะเสร็จแล้วครับผม อากาศดีครับผมวันนี้ครับ ไปครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับผม ยางกำลังย่อยดีครับผม นี่ครับผม มีดที่เรากรีดเป็นแมคโครครับผม ตอง 9 ครับผม โน่นครับผม คนกรีดครับผม กรีดช่วยกันครับผม บรรยากาศดีมากครับผม ต้นเล็กๆ นี่เต็มโปะนะครับผม ออกดีมากครับผม ไปครับผม ไปชมกันต่อครับ ต้นนี้น่าจะเป็นหน้าตายนะ โอ้ย ยางไหลดีแท้วะ พูดนะ
ฮะ ต้นอะไร
ดูครับผม เยี่ยมมากครับผม ออกดีหลายอย่าง ไปครับผม ไปชมกันต่อครับ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ